วันนี้ลิลลี่ลูกสาวของผม เธอบอกว่าเธอได้เพื่อนใหม่ที่โรงเรียน เธอลำบากกับการหาเพื่อนใหม่ตั้งแต่แม่ของเธอเสียชีวิต พอผมได้ยินอย่างนั้น ผมก็รู้สึกปลาบปลื้มใจเหนือใครๆ เมื่อการที่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของเธอ และทำให้เธอยิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง พ่อ หนูมีเพื่อนแล้ว ลิลลี่บอกอย่างมีความสุขมาก จริงเหรอ แล้วเขาชื่ออะไรล่ะ ผมยิ้มและเริ่มขับรถไปตามถนน เขาชื่อออสการ์ ผมตัวแข็งทื่อไปชั่วครู่หนึ่ง มันคงเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่มีทางอื่นที่จะเป็นไปได้ ลิลลี่ถามผมว่าพรุ่งนี้เขาจะมาเที่ยวที่บ้านได้หรือไม่ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่มีความหวัง มันทำให้ผมปฏิเสธไม่ได้เลย ได้สิ เดี๋ยวพ่อจะไปรับทั้งคู่หลังเลิกเรียน ผมตอบรับคำของเธอ ขณะที่จอดรถ ลิลลี่ลงจากรถด้วยความดีใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณค่ะพ่อ รักพ่อที่สุดเลย เธอตะโกนบอกผมขณะที่ลงจากรถ นั่นทำให้ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะมันเป็นเพียงไม่กี่ครั้งที่ทำให้เธอมีความสุข โดยปกติแล้วลิลลี่ใช้เวลาทั้งวันเพื่อรอคอยแม่กลับบ้าน วันรุ่งขึ้น ขณะที่ผมไปรับเธอ ผมได้พบกับออสการ์ พ่อคะ นี่ออสการ์ ออสการ์ นี่พ่อของเราเอง ลิลลี่แนะนำให้พวกเรารู้จักกัน ลิลลี่อายุเพียงแค่8 ขวบ เธอไม่เคยแนะนำคนแบบนั้น ผมบอกกับเธอไปว่ามันดูเป็นทางการไปนะสำหรับเด็กนะ ผมไม่ได้สนใจทางออสการ์เลย จนเรากลับบ้าน พอถึงบ้านลิลลี่รีบลงจากรถ และไปเปิดประตูบ้าน ในตอนนั้นเองบนรถมีแค่ผมและออสการ์ ผมรู้ได้ทันทีว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ เขามีผมสีน้ำตาล ตัดทรงเดียวกัน ดวงตาสีเขียวเฉดเดียวกัน เสื้อสเวตเตอร์ และกางเกงแบบเดียวกัน รองเท้ากระเป๋าเป้ก็แบบเดียวกัน แม้กระทั่งตุ๊กตาหมีที่ห้อยเป้อยู่ก็ตัวเดียวกัน ตุ๊กตาหมีตัวที่ฉันให้เขาเมื่อหลายปีก่อน ออสการ์ยิ้มให้ผม มันไม่ใช่ยิ้มที่อ่อนหวานและไร้เดียงสาเหมือนเด็กอายุ8 ขวบ แต่มันเป็นรอยยิ้มที่ผู้ใหญ่ใช้เมื่อรู้ว่าเขาเหนือกว่าทุกคน สวัสดีออสการ์ ผมทักทายโดยไม่พยายามสนใจใบหน้าที่น่ากลัวของเขา ในตอนนี้เขายิ้มกว้างกว่าเดิม ในขณะที่มือก็กำหมีแน่น สวัสดี สวัสดีค่ะ เสียงของลิลลี่ดึงความสนใจของเราทั้งคู่ พ่อคะ พาออสการ์มาเร็ว ผมมองเธอ ขณะที่เธอโบกไม้โบกมือยิ้มต้อนรับเรา จะไปเดี๋ยวนี้ละ ผมพูดตอบกับลิลลี่ แล้วหันกลับไปพูดกับออสการ์ว่า ไป ออสการ์ ไปเล่นในห้องฉันกันเถอะ ออสการ์พยักหน้าตอบเป็นคำตอบ แต่เดี๋ยวก่อน ผมก็มีเรื่องจะคุยกับคุณเหมือนกัน คำพูดนั้นของเขาทำให้ความกลัวกัดกินเข้าไปทุกส่วนของร่างกายของผม เป็นไรหรือเปล่าออสการ์ ผมถามในขณะที่ลิลลี่เปิดประตูเข้าไปในบ้านแล้ว เขานิ่งเงียบ มีอะไรจะพูดกับฉันเหรอออสการ์ ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เขาก็กลายเป็นศพจากที่ฉันเคยเห็นมาก่อน แต่คราวนี้เขายืนไม่ได้นอน เมื่อตอนที่ฉันใช้มีดที่อยู่ในมือแทงเข้าไปที่ตัวเขา ลิลลี่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเธอเคยมีพี่ชาย เพราะฉันฆ่าเขาก่อนที่เธอจะจำความได้